อ่า ว่าแต่หมุนเครื่องค่ะพี่น้องออกเลย อันนี้อยู่บ้านช่อนอุดมนะคะ ช่อนอุดมตำบลกอแก้ว มาอีกรอบสองค่ะ ตำบลกอแก้วอำเภอ โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ เขาอยากโชว์ค่ะเขาอยากโชว์ อันนี้จะเป็นขนาดสี่นิ้วสี่ใบพัดนะคะทางนำออกสองนิ้ว ติดตั้งลึกไป ยี่สิบห้าเมตรนะคะบ่อนี้เจาะลึกสี่สิบ เจ็ดเมตรสี่สิบแปดเมตรค่ะ เขาต้องตั้งเครื่องให้ได้ระดับนะคะ ถามว่าไอ้เครื่องแบบใดเขาก็โยงหน้าโยงหลัง เนาะ ถือว่าน้ำดีมากๆเลยค่ะน้ำเยอะมาก ถ้าน้ำบ่มีบ่เกินห้านาทีจะหลุดแล้ว
จักเมตรเลยลงไปจักเมตร
ค่ะ อันนี้เป็นการทดลองน้ำเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเออ
ลงไปจักเมตรก็
ลงไปยี่สิบห้าเมตรค่ะพ่อ
แต่น้ำนี่คงมาถึงยี่สิบห้าแล้วเนาะ
จ้าน้ำ
น้ำสิบ
เออเขาได้
ห้าสิบหกเมตรนี่เนาะ
จ้าตาน้ำเขาดี
เออ
น้ำมันจะดันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยมันจะซอยกันเลยเขาดูดมันดันน้ำสิพุ่งเลยแหละ มันสิเบากำลังเครื่องเขาแบบ อัตโนมัติเลย
น้ำดีน้ำดี
อันนี้คือบ่อได้น้ำเนาะพี่น้องเนาะน้ำเยอะอืม เจาะลึกไปสี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดเมตรนะคะ เขาก็ล่องน้ำเนาะขั้นตอนล่องน้ำเขาก็มีหลักมัดเชือกขันสะเนาะนะคะ หลังทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ เป็นบ่อไม้ค่ะ อ่า เครื่องยนต์แต่ละตัวก็บ่คือกันเนาะอ่าเครื่องยนต์แต่ละตัวบ่คือกันนะคะบางคนก็ล้อยางบางคนก็ล้อเหล็กเนาะ อ่าเฮาก็ปรับตามสถานการณ์นั้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จุดสำคัญคืออย่าให้เครื่องมันสั่นค่ะถ้าเครื่องมันสั่นสายพานมันสิหลุดนะคะ อันนี้ก็ใส่กับเครื่อง คูโบต้านะคะสิบแรงอ่า ของเฮาสามารถใส่ได้กับไอ้ เครื่องหกแรงก็ได้คาวาซากิรุ่นเก่าซูกะเฮ็ดมาแล้วอ่าได้เบิดทุกสถานการณ์ค่ะ อ่า ระดับสายพานนะคะ ระดับสายพาน เนาะ ให้มันตรงแนวนะคะ การตั้งเครื่องก็ให้ตรง ตรงกับไอ้ปั๊มหัวปั๊มนะคะ ไอ้บุเล่กับหัวปั๊มให้ตรงกันนะคะ พี่น้องอ่าระดับให้ได้กันค่ะ ตั้งเครื่องให้แน่นมั่นคงค่ะบ่ให้เครื่องสั่นนะคะ ถ้าเครื่องสั่นบ่อยๆ สายพานอาจจะหลุดได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่นไปปรับใหม่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะเฮ็ดแทนให้ถาวรเนาะ อ่าอันนี้เป็นการล่องน้ำค่ะ
ตอนนี้
เวลาดับเครื่องกับเบารอบนะคะ เบารอบแล้วก็ยก
ลงน้ำไปเลย
ยกว่าวอ่า
ลงน้ำไปเลยไม่ต้องดับเลย
อ่าบ่ต้องดับบัดนี้
อ๋อจะเละเหรอเอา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 
บ่
ที่มันจะดับแล้วก็เราก็ยก
อ้าวคือพ่อละซ้ำนี่
ยกไปเลยอย่าปล่อย
อ่า เบาเครื่องแล้วก็ยกวาล์วตามนะคะ เพราะว่ามันจะหมุนฟรีตามรอบของมัน
อ๋ออ๋อเนี่ยเวลานั้นก็ยกเบา
เวลาเบาเบาแล้วจะให้มันดับยกเบาคันเร่งแล้วก็ยกวาล์วให้มันดับ
เบา ใช่
แล้วก็พี่อาจจะระบีเราพี่ใช้ไปแล้วห้าหกปีใช้ไปเลยไม่มีเป็นไรอย่าไปใส่สายพานผิดกัน
อ่า
เกลียวมันจะขยับไง
เออไม่เป็นไรคือว่าเราใส่สายพาน
<laughs> ได้น้ำแล้ว ย่านย่านพื้นที่เพิ่นเละเพิ่นว่า <laughs> อ่าบรรยากาศ
เครื่อง ถ้าเราใส่ตามลูกศรเนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
สีแต้มไว้
เดี๋ยวเวลาพี่คล้องตรงนั้นมาละ เหมือนกับพี่เดินมาถึงมาถึงใส่สะพานปุ๊บพี่ก็ลองดึงเลยปุ๊บไม่ไม่ไปนะก็ดึงมาเลยดึงมาเรื่อยแล้วก็ลองมันละ มาถึงมาดึงมาเรื่อยดึงมามาถึงนี่ปุ๊บแล้วก็พี่ใส่ไปเงี้ย แล้วก็บิดขึ้นไปเงี้ย ถ้าพี่ใส่ตรงนี้ไม่ได้แสดงว่ามันล็อก เนี่ยบิดขึ้นไปมันก็
อ๋อถ้าหมุนอย่างนี้ไปได้แสดงว่าเรา
ครับ
ต้องใส่ตัวล่างใส่ตัวล่างขึ้นมา
ขึ้นละ เนี่ยใส่ตัวล่างขึ้นมาอย่าไปใส่ตัวบน เห็นไหมมันจะหมุนไปตามรอบมันนะ แต่นี่ถ้าจุดระเบิดไปพอมันไปถึงที่หนักปุ๊บเนี่ย เวลามันถึงที่หนักปุ๊บพี่จะหมุนเครื่องไม่ไหวพี่จะหนักพี่มาถึงสาวสายพานให้มันจุดระเบิดมันระเบิดไปก่อน แล้วมันจะเบาเนี่ยตอนนี้พี่หมุนแล้วหนักเลย อ่าถ้าพี่ดึงได้พานหน่อยก็ไป
เข้าใจ
เข้าใจได้นำแล้วพ่อเลย
เออแต่เครื่องไอ้ตัวนี้เครื่องสิบแรงนี่มันใส่มาเลยอ่าสิบนิ้วนะมันหมุนไหว
โอเคค่ะขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายที่เขามาติดตามรับฟังรับชม
แต่ถ้าเป็นเก้า ใส่แล้วมันหมุนหนัก ไม่ไหว แต่ถ้าเครื่องมันติดทีเดียวแล้วติดแล้วปุ๊บน้ำมันได้รอบแล้วน้ำจะออกดีมันเลยใหญ่
นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ
มันน้ำข้างล่างเราเยอะ
จะได้บ่พลาดคลิปครั้งต่อไปของสุเนาะ
แต่ถ้าเราใส่โมเล่เก้านิ้วนะเราต้องเร่งเครื่องให้เอารอบน้ำก่อนนะมันจะเร่งเครื่องตัวนี้เราไม่ต้องเร่งเราต้องค่อยๆน้ำออก
เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาเฮ็ด ไอ้ซื้อวงซีเมนต์มาเทแท่นให้
มันจะได้รอบมันได้รอบเลย
แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ อันนี้เป็นบ่อใหม่เฮาลองน้ำ
แต่ถ้าว่าน้ำดีเราแต่
ค่ะ
แต่ไปใส่สิบเอ็ดไม่ต้องเนาะ เป็นสิบเอ็ดมันจะหนัก
โอเคนะคะ
แต่นี้น้ำจะออกดีกว่านี้